สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MarkTDN
สวัสดีจ้า
แม่นิ่งมากอ่ะแม่ต้องกินน้ำก่อนแม่จะได้มี energy เยอะหน่อย
เติมเหรอเติมเลยกินน้ำพลัง
วันนี้เมนูอะไรบ้างคุณแม่
เมี่ยงแล้วก็แหนมเนืองก็ยำขนมจีน
พอดังๆเลยเด้อเพราะว่าเราไม่มีใหม่เรายังไม่มีเงินซื้อ
ก็เรียกตอนนะลูก
กราบคุณลูกค้าเข้าด้วยนะจ๊ะยังกับเขาได้หมดเด้อ
กดไลค์กดแชร์กดให้ได้ด้วยจ้าสิ
ลูกค้า
Subscribe
ทีนี้งั้นซื้อซื้ออย่างก็ซื้อไม้เถอะ
ซื้อไหม ก็เป็นอยู่เด้อทำยังไงแม่อาสอนหน่อย
ใส่ทุกอย่างนะคะ
ก็คือใส่หมดเลยทุกอย่าง
ใส่หมดอยากอยากกินอะไรก็ใส่
กินแต่ลูกชิ้นได้ปะเอ้า ขนมเส้นอ่านี่ครับทุกคน เขาเรียกอะไรเมี่ยงคำ
แหนมแหนม
แหนมเนือง
เอ้าเขาบ่ถึงจักอย่าง อืม แซ่บเลยเดี๋ยวเราชิมอันนี้ก่อนยำขนมจีนฝีมือคุณแม่
จะได้มีไหม
น่ากินมากแม่ทำกับข้าวอร่อยทุกอย่าง
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แม่
เมี่ยงปลาทอดจากร้านอะไรนะคะ
ครัวต้นคูณค่ะ
ครัวต้นคูณ
เนื้อปลาแน่น
กรอบมากกรอบไหมไม่รู้เลยไม่ได้กินเดี๋ยวเราจะลองชิมกันนะ
ต้องชิมก่อน แม่จำก้อนมันให้กรอบ ครับ
เนื้อปลาเยอะมากแน่นมากแป้งก็แน่นเหมือนกัน <laughs> น้ำจิ้มก็คืออันนี้
มาให้คะแนนไปเลยรสชาติกับคุณแม่
อืมเฮีย
ๆนึกว่ากรอบ
ได้เฮีย
เฮีย
อืม
อืม
แซ่บเยอะขอหยัดเยอะมั้ย
กระดาษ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 
อร่อยจนเลียมือ
อร่อยนะครับทุกคนนี่เท่าไหร่นี่
สองร้อยยี่สิบ
ทุกคนมันเกินไปหรือเปล่าปาดแถมผักอีกอยู่บ้านนอกก็ดีอย่างนี้นะทุกคนของถูก น้ำจิ้มแบบเลิศ คุณแม่กินอย่างเดียวเลยคุณแม่ไม่พูดเลยนะ
君の虜になってしまえば。
แอบมีมุมน่ารัก
ไม่เจอกันนานเลยลูกถ้าไม่โควิดก็จ้างก็ไม่ได้เห็นหน้ากัน
ตัว
จะขอบคุณมันดีหรือยังไง
อยากออกคุ้นเถอะให้มันหายไปแน่
เดี๋ยวพ่อ ช่วยกันไล่มันไป
อะไรผู้ใดออก
ไล่โควิด
โควิด
ใจแข็ง
ลุงข้างบ้านออกไปแน่
นิสัยบดีบดีหนีกับบ่หนีแยกเทียจะด้วยเขาได้ยุหัน
เออ ตอนนี้อยู่มุมหน้าบ้าน
เดี๋ยวถ้าใครเป็นบ้านให้
แม่กินโชว์กล้องหน่อย
คุณยายต้องเบรก
แปลว่า
ยื่นมือได้จ้านี่ได้จ้า
ยืน
ยัดเข้าไป
ทำตาสวด
ไม่หรอกเอาฉันมาทำอะไรตรงนี้ อืม เราปลูกผักกินเองนะคะทุกคนไม่รู้จะได้กินเมื่อไหร่
อีกไม่นาน coming soon
อย่าง โอเซน
โอ้ย คนมาแล้วค่ะอากินไห่เบิ้งไหมสีอิ่มหรอไห้ม
ทัน โอ ยพาทา
เสร็จพึ่งมาปะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะทุกคน
สุดท้ายอย่าลืมกด เอ ที เอ็ม
ไม่มี
ขาด
ไม่มีให้กด
ขาดไม้แล้วจ้า
ผ่านลูกค้าใจดี
ขอหน่อยนะคะ ช่วยช่วยกันค่ะ
ขอสปอนเซอร์
เป็นตาเหลือโตนอยู่ดิ
ซอยนะด้จ้า
งั้นสั่งบ้าน
ตอนนี้ขาดขาดสุยาง
ผ่านลูกย่างบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย